ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่หมดกิเลส ก็ต้องสั่งสมบุญบารมีกันต่อไป เพราะบุญเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ถ้าบุญในตัวเต็มเปี่ยมเมื่อไร เมื่อถึงคราวหลับตาเจริญสมาธิภาวนา ก็สามารถ กำจัดกิเลสอาสวะ ให้หมดสิ้นไปได้ ดังนั้น เราต้องสั่งสมบุญกันทุกอนุวินาที ให้มีจิตใจเยี่ยงพระบรมโพธิสัตว์เจ้า ที่สร้างบารมีอย่างเต็มที่ โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทุกลมหายใจของเรา ควรมีแต่การสั่งสมบุญบารมีอย่างท่าน และใจของเราก็จะถูกกลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับพระรัตนตรัย รองรับมรรคผลนิพพานเบื้องสูง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ในอังคุตตรนิกายติกนิบาตว่า กายสุจิงวาจาสุจิง เจโตสุจิมนาสวัง สุจิงโสใจยะสัมปันนัง อาหุนินหาตะปาปะกัง ผู้มีความสะอาดกาย สะอาดวาจา สะอาดใจ ปราศจากกิเลสอาสวะ ถึงพร้อมด้วยความสะอาด ล้างบาปได้แล้ว บัณฑิตเรียกว่า เป็นการล้างบาปอย่างแท้จริง มนุษย์ทั้งหลายต่างรู้ว่า ตนเองมีบาป เพราะเคยทำผิดพลาด ทางกายวาจาและใจ จึงมีความคิด ที่จะล้างบาป ก็เพื่อต้องการให้ตนเอง มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ ก็เพื่อจะได้ไปบังเกิดในสุคติภูมิ หลังจากเสียชีวิตแล้วเท่านั้น ดังนั้นในแต่ละศาสนา จะมีการประกอบพิธีล้างบาป ซึ่งต่างก็มีกุศโลบายที่แตกต่างกันไป ตามความเชื่อของศาสนานั้นๆแต่สำหรับการล้างบาปตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่อยู่เพียงแค่ สวดมนต์อ้อนวอนหรือกล่าวคำสารภาพผิดเท่านั้นนะจ๊ะ ว่ารับผิดแล้ว ก็จะรับบาปนั้นด้วยการไม่ทำบาปอีกต่อไป และก็ไม่ให้นึกถึงบาปนั้นอีก จากนั้นก็สอนให้ตั้งหน้าตาทำความดีอย่างยิ่งยวด โดยจิตที่ผ่องใสเรื่อยไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ท่านเหล่านี้เท่านั้น ที่สามารถล้างบาปออกจากใจได้หมด เพราะท่านเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ มีใจผ่องแผ้วใสสะอาดอยู่ตลอดเวลา กิเลสทั้งหลาย ไม่สามารถทำใจของท่านเศร้าหมองได้อีก และกิเลสคือเครื่องมือของพญามาร ที่มาทำให้ใจของสรรพสัตว์เศร้าหมองนั้น ก็ประกอบด้วยตระกูลใหญ่ๆสามตระกูลคือ โลภะ โทสะและก็โมหะ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะครอบงำ บังคับบัญชาจิตใจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ได้อีก ท่านยังเป็นผู้ที่ล้างบาปได้อย่างแท้จริง ท่านหลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์ ทั้งเบื้องต่ำเบื้องสูง ประดุจหยาดน้ำที่มีติดอยู่บนใบบัว ส่วนพระอริยเจ้า ที่มีคุณธรรมลดหลั่นลงมา ตั้งแต่พระอนาคามี พระสกทาคามี และพระโสดาบัน ท่านก็ชำระล้างกิเลส ล้างบาปออกจากใจได้ระดับหนึ่ง ซึ่งก็ใกล้จะหมดสิ้นแล้วเหมือนกัน กิเลสหมดเมื่อไหร่ บาปก็หมดเมื่อนั้น แต่นั้นการล้างบาปที่ถูกหลักวิชา ก็ต้องชำระล้างที่ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยการละชั่วทุกชนิด ทำความดีทุกอย่างให้เต็มที่ และเพียรพยายามทำใจให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน เพราะฉะนั้น ตัวเราเท่านั้นที่จะล้างบาปออกจากใจได้เอง คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้า หรือผู้มีฤทธานุภาพเพียงไหนก็ช่วยไม่ได้ ขนาดพระตถาคต ผู้เป็นสัพพัญญู ยังตรัสว่า อักขาตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นได้แค่เพียงผู้ชี้ทางรอดเท่านั้น ส่วนการจะปฏิบัติตามหรือไม่ เป็นเรื่องเฉพาะตน แต่นั้นการจะหลุดพ้นจากบาปได้หรือไม่ ก็ต้องอัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตนเท่านั้น นี่ก็เป็นทัศนะเกี่ยวกับการล้างบาป ในทางพุทธศาสนา ที่ลูกๆทุกคนควรทำความเข้าใจกันเอาไว้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้เนี่ย เรามาติดตามรับฟัง เรื่องพระราชาสองแคว้น เสด็จออกผนวด เพื่อแสวงหาโมกขธรรมกันต่อนะจ๊ะ เมื่อกษัตริย์ทั้งสองลงได้ตัดสินพระทัยออกผนวดเป็นดาบส บำเพ็ญสมณธรรมแล้ว เผอิญว่า พระดาบสรูปหนึ่งละสังขารเสียก่อน แต่บุญได้ส่งผลให้ท่าน ได้ไปเป็นเทพบุตร ผู้มีศักย์ใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ด้วยความคิดถึงอดีตพระสหายรัก จึงแปลงเป็นหนุ่มหลงทางมาเยี่ยม แล้วก็ได้ไต่ถามถึงสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็เปิดเผยว่า ข้าพเจ้านี่แหละ คืออดีตสหายรักของท่าน ตอนนี้ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ด้วยความเป็นห่วง กลัวท่านจะลำบาก จึงได้มาปรากฏให้ท่านเห็น ว่าแต่พระคุณเจ้าเป็นความสุขดีไหมล่ะ อะไรกับปัดดาบส เมื่อรู้ว่าสหายรัก ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรแล้วก็ดีใจมาก บอกว่า เพื่อนรัก ขณะนี้เนี่ยเราลำบากมาก เพราะต้องคอยเก็บคูถช้างป่า ที่มาถ่ายไว้หน้าอาสมไปทิ้ง อีกทั้งยังต้องเกลี่ยดินที่มันคุย จนฝุ่นฟุ้งตลบไปหมดให้ราบเรียบ ฉะนั้นเมื่อข้าพเจ้าทำอย่างนี้ทุกวัน จึงลำบากมาก ขอให้ท่านช่วยจัดการเรื่องนี้ให้เราหน่อยเถอะ ด้วยความเห็นใจ เทพบุตรก็รับคำว่า แต่งั้นขอให้ท่านสบายใจเถิด กับผมจะช่วยท่านเอง แล้วก็ถวายพิณกล่อมช้าง แล้วก็ได้สอนมนต์ให้ท่านพระดาบส จากนั้นก็แนะนำวิธีใช้ว่า พิณนี้มีสามสาย เมื่อดีสายแรกพร้อมกับร่ายมนต์บทแรก โขลงช้างทั้งหมดจะวิ่งหนีเอาตัวรอด โดยไม่เหลียวหลัง เหมือนกับหวาดกลัวต่อการบรรลือเสียนาฏของพญาราชสีห์ พระท่านดิดพิณสายที่สอง พร้อมกับร่ายมนต์บทที่สอง ช้างจะไม่ตกใจกลัวจนเกินไป จะวิ่งหนีไปพลางเหลียวหลังกลับมาดูบ้าง แต่ถ้าหากท่านดีดพิณสายสุดท้าย แล้วร่ายมนต์สะกดเอาไว้ ด้วยมนต์บทสุดท้าย ช้างจ่าฝูงจะน้อมตัวลงเข้าหา และท่านนั่งบนหลังของมันด้วยความเคารพ และยอมรับนับถือท่าน เหมือนเป็นเจ้าเหนือหัวทีเดียว เมื่อท่านต้องการให้ช้างทำอย่างไร มันก็จะทำตามคำสั่งทุกอย่าง ครั้นแนะนำวิธีการใช้ให้เสร็จ ก็กราบพระดาบสด้วยความเคารพ แล้วก็กลับเป็นเทพบุตร ผู้มีรัศมีกายสว่างไสวดังเดิม เพื่อยืนยันว่า ตนเองคืออดีตสหายรัก ซึ่งวันนี้ได้เป็นเทพบุตรผู้มีศักดิ์ใหญ่จริงๆจากนั้นก็อำลากลับไปเสวยสุขในเทวโลกต่อไป อลกัปปดาบส ครั้นได้เห็นอดีตพระสหายรัก ซึ่งได้เป็นเทพเจ้าผู้มีศักดิ์ใหญ่จริงๆก็มาเกิดความปลื้มปิติ ลอยอนุโมทนา ขณะเดียวกันกับปลื้มใจ ที่อดีตสหายรักไม่ยอมทอดทิ้ง ตั้งแต่นั้นมาจึงบำเพ็ญสมณธรรม อย่างมีความสุข เพราะไม่มีอะไรมารบกวน สมัยนั้น ในกรุงโกสัมพี ได้มีพระราชาพระนามว่าปรันตปะ ซึ่งในวันหนึ่ง พระเจ้าปรันตปะ ทรงนั่งผิงแดดอ่อนกลางแจ้ง กับพระราชเทวีผู้ทรงครรภ์ ในความปลื้มพระทัยในพระเทวี ที่กำลังจะกำเนิดทายาท ผู้จะมาสืบราชบัลลังก์ต่อ พระองค์จึงถอดพระธรรมรงค์ และสวมใส่พระองคุลีของพระเทวี พร้อมมอบเป็นของขวัญนั้นล้ำค่า ก่อนถึงวันประสูติ ในความที่พระเทวี ทรงห่มคลุมพระองค์ ด้วยผ้ากำพลสีแดง ซึ่งมีราคาถึงหนึ่งแสนกหาปณะ ทำให้วันนั้น เมื่อนกหัสดีลิง บินผ่านมาเห็นพระนางเข้า ก็หลงคิดว่าเป็นชิ้นเนื้อ จึงชะลอปีก พุ่งโฉบเข้าใส่พระเทวีด้วยความเร็ว ทำให้พระราชาทรงตกพระทัย จึงรีบเสด็จเอาตัวรอด โดยการเข้าไปภายในพระราชนิเวศ อย่างรวดเร็ว ฝ่ายพระเทวีไม่สามารถเสด็จไปอย่างรวดเร็วได้ เพราะกำลังมีครรภ์แก่ จึงทำให้นกหัสดีลิงสามารถจะไปได้ แต่ที่พระราชาและเหล่าราชองครักษ์ก็ไม่อาจช่วยได้ทัน พวกเราอาจจะสงสัยว่า นกอะไรถึงสามารถจับคนได้ แต่นกนี้ไม่ใช่นกธรรมดาเป็นนกหัสดีลิง ที่มีอยู่ในสมัยก่อนโน้น มีตัวใหญ่มาก และมีพละกำลังเท่ากับช้างห้าเชือก ฉะนั้น เมื่อมันจับเหยื่อได้แล้ว ก็จะนำไปจิกกินที่ต้นไม้ที่มันคุ้นเคยทันที ฝ่ายพระเทวี เมื่อถูกนกยักษ์จับไปอย่างนั้น ก็ทรงหวาดกลัว แต่ก็ทรงตั้งสติเอาไว้ได้ ดำริว่า ถ้าว่าเราร้องตอนนี้ ก็จะทำให้นกตกใจกลัว จนต้องปล่อยเราน่ะให้ตกลงไปตาย พร้อมกับลูกที่อยู่ในครรภ์ เพราะโดยปกติ เสียงของมนุษย์เป็นที่หวาดกลัวของสัตว์เดรัจฉาน เมื่อทรงดำริเช่นนั้น จึงรอคอยเวลาที่เหมาะสม ในสมัยนั้น ป่าหิมพานต์ มีต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง แผ่กิ่งก้านสาขาเหมือนมณฑป นกหัสดีลิงตัวนี้ มักจะนำเหยื่อไปจิกกินที่นั้นเป็นประจำ เพราะฉะนั้น มันยังบินมุ่ง ตรงต่อต้นไทรนั้นทันที ส่วนว่าพระเทวีจะทรงใช้ปฏิภาณ ในการเอาตัวรอดได้อย่างไรนั้น ก็ให้ลูกๆทุกคนมาติดตามรับฟังกันต่อนะจ๊ะ